คุณหมอเลยครับ คนเดียวจริงๆเพราะว่า
โอ้โห ครับ
สามารถทำให้ดวงตาใต้ตาที่แบบเนี่ยครับ
ครับผม เป็นถุงขนาดนี้
เป็นถุงแล้วมีความกังวลอยู่มากอะครับกลับมาดีได้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะฮะ เข้าสู่รายการดีๆมีสาระอีกแล้วนะครับ กับ DoctorMek Clinic ของเรานี่เองนะครับ แนะนำชื่อเล่นหน่อยครับ
ชื่อ AA ครับ
เอครับ พี่เอนะครับ มีปัญหาเรื่องอะไรถึงเข้ามาหาผมฮะ
ก็ ใต้ตาครับ
ใต้ตา ใช่ฮะ ใต้ตาที่ดูลึกถูกต้องไหมพี่ ใต้ตาที่ดูมีไขมันนะครับ ใต้ตาเป็นส่วนที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราดูโทรมดูเหนื่อยแล้วก็ดูล้านะครับ โดยที่แม้กระทั่งพี่ก็นอนพักผ่อนเพียงพอใช่ไหมพี่เอ แต่ก็ยังโดนทักว่าดูโทรมดูเหนื่อยอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้แน่นอน ทางออกของการแก้ปัญหาแบบนี้คืออะไรครับ มาดูกันครับ เห็นไหมครับว่าข้างซ้ายของพี่เอนะครับ เป็นสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ สังเกตเลยว่าดูเรียบเนียนกับด้านขวาเยอะมากนะครับ ด้านขวายังดูเป็นหลุม เป็นถุงใต้ตาขนาดใหญ่นะครับ เป็นแอ่งมากนะครับ กับข้างนี้นะครับที่ดูเรียบเนียนกว่าชัดเจนนะครับ นี่แหละครับคือมหัศจรรย์ของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ถูกต้องถูกวิธีนะฮะ ทำให้ใต้ตาดูเรียบเนียนขึ้นเลยนะครับ ดูนอนพักผ่อนเพียงพอดูไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับ พี่เอเจ็บไหมเมื่อกี้ทำ
ไม่เจ็บเลยครับ
พี่เอต้องถามก่อนว่าพี่เคยทำอะไรมาก่อนไหมก่อนที่จะมาทำฟิลเลอร์เนี่ย
เกี่ยวกับใต้ตาใช่ไหมครับไม่เคยเลยครับ
เกี่ยวใต้ตา ไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ศึกษานานไหมครับกว่าจะมาเจอผมได้เนี่ย
นานครับเพราะว่าก็กังวลอยู่เรื่อยๆแล้วก็
นานใช่ไหม ครับ ดูหลายๆอย่างใช่ไหมศึกษามาเยอะ
พยายามใช่ครับ
ดีครับดีผมจะบอกว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะฟิลเลอร์เนี่ย ผมเชื่อว่าต้องศึกษาข้อมูลมาเยอะๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทำกับใครก็ได้ใช่ไหมพี่ หรือว่าแบบเลือกใกล้บ้าน เอ้ยที่นี่ราคาโปรโมชั่นผมมองว่าไม่ใช่ครับ ใต้ตาเนี่ยเป็นดวงหน้าต่างแห่งหัวใจเลยนะพี่นะ แถมแบบการฉีดฟิลเลอร์ครั้งเดียวมันจบใช่ไหมพี่ มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันเหมือนแบบคุณไปฉีด meso หน้าใสหรือ fat อย่างนี้ไม่ได้ครับ ใต้ฟิลเลอร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ต้องเลือกพิจารณาดีๆแน่นอนนะครับ พี่เอ ว้าวดีไหมครับ ผมโชว์ให้ดูหนึ่งข้างแล้ว
ว้าวมากครับ
ว้าวครับ
<laughs>
แนะนำกับผู้ชมทางบ้านผมสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าคนไหนสนใจยังไงบ้าง
ก็ ถ้าสนใจนะครับก็ต้องคุณหมอเลยครับ
ครับผม
คนเดียวจริงๆเพราะว่า
โอ้โห ครับ
สามารถ ทำให้ดวงตาใต้ตาที่แบบเนี่ยครับ
ครับผม เป็นถุงขนาดนี้
เป็นถุงแล้วมีความกังวล
ครับ
อยู่มากอะครับกลับมาดีได้
ครับ ฝากให้ DoctorMek Clinic ของเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่จะแก้ไข ความโทรม ความเหนื่อย ความล้านะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนไข้ทุกคนเนี่ยได้รับการมอบรางวัลให้แก่ชีวิตครั้งหนึ่งกับตัวเองนะครับ มอบของขวัญให้กับชีวิตตัวเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดี อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพจของผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆส่วนวันนี้นะครับลาเป็นไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ